โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 อีกเช่นเคยนะครับผมก็คลิปที่แล้วเราไปเล่น FS 22 มาใช่ไหมเราก็ไปขับ Micro SK480 มานะครับผมคณะแม่งไม่ถูกชะตากับผมเลยนะครับคิดถึงเจ้าแคทก็เลยมาขับเจ้าแคทเหมือนเดิมแล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาลอกคลองนะครับผมก็ได้น้องเกมมาช่วยงานนะครับผมน้องเกมทักทายทุนดูนะครับ
โอเคครับก็วันนี้ก็ผมร้อยเกมนะครับ
วันนี้เราได้ รับบทขับมิโครนะครับผมคุณน้อยเกมเขาแบบว่า ขอหยุดหนึ่งวันนะครับผมขอหยุดหนึ่งวันนะครับผมเราก็เลยมาขับให้นะไม่ใช่อะไรนะ <laughs> จอยพัง <laughs>
ไปฟัง โคตรแย่
เป็นยูทูบเบอร์ที่สู้ชีวิตมากครับผมพวกเรานะ
แอร์ไม่มีร้อนก็ร้อนต้องพึ่งพัดลม
มา <laughs> ใช่แล้วครับผม
ที่ไม้สู้กับสไปเดอร์แมนผมสู้กับจิ้งจกโอ้โห โคตรท้ออ่ะคิดดู
ของพี่จะใส่ไปสัก
เต็มเลยพี่พี่ตัก
คันละ3 บุกี้ก็พอ 3-4 บุกี้
นิดเดียวอะพี่โอ้ไม่เอาเต็มลำเลยอะพี่
เอ้ยมันใส่ได้ไม่เยอะมันใส่ได้เดียวเองเดี๋ยวเกมดูอะ ใส่ได้นิดเดียวเองอะเอ้ยเดี๋ยวพี่หันมุมกล้องใหม่ก่อนรู้สึกว่ามุมกล้องนี้มันดูยากว่ะ
ไม่แหลกแหลก
ดูยากว่ะเอ้ยดูยากจริงนะโอเคเอามุมกล้องนี้แล้วกันนะ มาเดี๋ยวขับมุมมองภายในแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่ได้รับความสมจริงหน่อยแล้วกันอะไรวะอะไรของผมวะเพื่อที่ได้รับความสมจริงคืออะไรอะ
สมจริงอ่ะสมจริงอ่ะเอาเลย
ไม่ใช่ คือแบบนึกบทพูดก็พูดมั่วไปอย่างนั้นเอาพูดอะไรก็พูดไปมั่วๆอะไรอย่างนั้นอะ แบบนึกอะไรพูดได้ก็พูดไปอย่างเดียว
เออ เราเน้นต้นสดครับ
<coughs> ดุนสดอย่างเดียวครับท่านผู้ชมพวกเราก็แบบว่าไม่มีการเขียนบทอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะ
ใช่ครับ
พากสดอย่างเดียวนะครับผม <laughs> พากสดอย่างเดียวนะฮะ โอเคเอ้ยเต็มยังวะ
ยังพี่ยังเหลือมุมนั่นนะ
โอ้ยทำไมไม่เต็มสักทีวะเนี่ย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก ทำไมคอมผมมันแหลกว่า
คุณน้อยเกมสงสัยอยากได้คอมใหม่ครับท่านผู้ชม
ใช่ครับคอมผมอยากได้ใหม่เนี่ยตอนเนี้ยไม่อยากเบิกใหม่แล้ว
ได้แล้วฮะ อยากได้คอมใหม่ครับท่านผู้ชมรอ donate สักประมาณ 50,000 นะครับผม รอ donate 50,000นี่คือแบบซื้อได้เลยอะ
ใช่ครับ
เอา
แบบว่า
โอ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กะอยู่ยาวครับ
โอเคเกม เต็มแล้ว
ครับพี่ ตัวลูกกับพี่พี่ไม่ใส่เหรอพี่
มันเต็มแล้วยังนี่
ยังพี่ยังนิดเดียวอยู่เลยพี่ไม่เยอะยังไม่เยอะเลย
อะไรวะเนี่ยเอ๊ะทำไมมันใส่เยอะจังวะเนี่ย พี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะวัยรุ่นเซ็งอ่ะ
โหเสียงอะไรไม่รู้เสียงเต็มเลยตอนเนี้ย
โอ้โหทำไมมันใส่เยอะจังอ่ะ เนี่ยเกมมันเหมือนเทไม่ลงอ่ะอะไรอ่ะประมาณเนี้ย
70%แล้วพี่ตัวแม่
เดี๋ยวเกมขับเดินหน้าให้พี่หน่อยนะเอาตัวลูกมาจอดตรงนี้นะ
ใช่ครับ
โอเค รบกวนคุณน้อยเกมนะครับผมเลื่อนรถให้เรานะฮะโอเคครับไปเลยครับ
สองตักครับ เอาแค่นี้เหรอพอ
ไปเลยไปเลยใช่ใช่ไปเลยไปเลย
เอาพี่ดิน ก็ว่าอยู่ทำไมพี่ทำไมเทไม่เข้าพี่ดูกองดินดิ
ฮะ ไม่เกม นั่นแหละไม่
ผมต้องถอยหลัง
มันติดบั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละตรงนั้นอะเกมต้องอ้อมหักขวาออกไปเลย
มันคือดินพี่มันคือก้อนดินมันคือก้อนดินพี่กองดินเลยแหละ
เกมหักขวาออกไปอ่ะ
ไม่พี่มันคือกองดินพี่มันคือกองดินถ้าพี่เคลียร์ตรงนี้ออก
เดี๋ยวพี่ตักออกเดี๋ยวพี่ตักออกปึ๊บโอเคอ่ะ
กองดินมันติดล้ออยู่พี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นั่นมันติดเกมต้องอ้อมไปอีกฝั่งนึงหักขวาออกไปเมื่อกี้พี่ติดอยู่
เอ้า ครับ
นั่นแหละ สวย นั่นแหละพอโอ้ไกลไป
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวถอยล็อกลูกถอยไปอะ
<laughs> ไกลไป ไกลไป โอ้โหแล้วดินมันไหลมาจากไหนวะเนี่ยมาขวางทางน้ำเดินเนี่ย ดูดิครับทุกคนอบต.เขาจ้างผมมาลอกคลองนะเนี่ยดูดิ แม่สุดยอด
ตรงที่ไม้โคตรลั่นนะทุกคนคิดดูดิ
ใช่แล้วครับผม รถเสียแบงครับคันนี้นะครับผม เอา <laughs> เอายังครับ
อ้าว ได้แล้วพี่
เฮ้ย เดี๋ยวขับภายในแล้วกันครับทุกคนนะ เพิ่มความสมจริงหน่อยละกันนะฮะ เล่นแบบสมจริงหน่อยนะเกมคลิปนี้เห็นน้องๆขอมาบอกว่าพี่เล่นแบบสมจริงหน่อยครับเนี่ย เราต้องเล่นแบบสมจริงแล้วอะ
สมจริงนะครับ <chuckles> แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหมนะ
ที่ผ่านมาเราได้แต่สมมุติอะ ไม่ที่ผ่านมาเราเล่นได้แต่สมมุติอะเกม
บางทีอาจจะแค่สมมุติของผมอะตอนเนี้ย ตอนนี้ผมก็อาจจะสมมุติเหมือนกันนะผมว่า
โอ้โหเราต้องสมจริงบ้างสักวันหนึ่งเชื่อพี่
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
แปว ใกล้เต็มยังครับคุณนายเกม
ใกล้แล้วครับตรงท้ายครับเดี๋ยวท้ายครับ
ได้เลยครับผม อยากได้บูมยาวมากเลยอ่ะแต่ว่าบูมยาวเรามันกระโดดชิบเป่งเลยอ่ะ โอ้เกมถ้าเกมได้ไปขับ SK480 ในเกมฟาร์ม22นะบอกเลยเก็บติดใจอ่ะ มีเสียงแบบว่าตอนขุดด้วยอ่ะมีเสียงตอนขุดด้วยอ่ะเวลาเสียงมันเสียงเหล็กกระทบกันอ่ะ
ติดคอพี่ ไม่ มันไม่ มันไม่ติดคอเหรอพี่
ฮะ
อุ้ยแหลกแหลกแหลกคอมผมอยู่ดีก็แหลกอะเนี่ย
อ๋อมันติดใจไงมันไม่ติดคอมติดใจแทน
ขนมโกอะพี่
อ่ะไปเลยครับผมไปเลยไปเลย
ขนมโกติกินแล้วจะติดใจอะแล้วคนไปเม้นติดคอ
ใช่แล้ว
โคตรเอาเลยพี่
<laughs> กินแล้วติดใจที่ไหนได้ติดคอ แม่ เฮ้ยเดี๋ยวเราเดินหน้ารถไปสักหน่อยสิ
โดมิเนเตอร์เราโดมิเนเตอร์เราออกโรงแล้วทุกคน
อย่าเอาคันนี้ไปขับใน FS22 มาเลยอะ
ถ้าเสียง ถ้าเสียงเกมดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เสียงเกมดังไป เสียงเกมคนก็ชื่อเกมเล่นเกม
ไม่เว
ไม่รู้ว่าเสียง
ลาเข้าไปจอดใกล้รถแมคโครนี่คือเสียงผมเสียงเฮ้ยไม่เสียงตัวเกมมาดังมากเลยพี่เสียงแมคโครดังมาก
เกม ไม่เสียงแมคโครอ่ะโคตรดังเลยอ่ะคันนี้จริง
ใช่พี่ ดังมากผมพูดเลย
ตัวแรงเนาะ แมคโครตัวแรงนี่ เดี๋ยวจะย้ายไปขับใน FS22 แล้วคันนี้
พี่ไม้จะเอาไปทุกคันเลยครับทุกคน
ใช่แล้วครับเราจะเอารถของเราเนี่ยไปให้หมดเลยครับทุกคนย้ายทรัพย์สมบัติไปเลยครับแล้วก็ไปสิงอยู่ในเกมนั้นอีกเลยทีนี้
ขนาด FS 19ผมยังแหลกขนาดเนี้ย FS 22 ผมจะขนาดไหนอะ
พี่ไม่เข้าใจนะ เวลาเข้าใจแอนพี่เจอโมรถอ่ะพี่เจอโมพี่จะเอารถ22มาโมอ่ะอะไรมันหายอ่ะคือแบบมันล่องหนอ่ะเกมมันล่องหนทุกอันเลยอ่ะแล้วมันเปิดไม่ได้ด้วยนะ แล้วมันก็โมไม่ได้อ่ะ
งั้น เราก็ทำใน19ให้เสร็จพี่แล้วไปทำใน22แทน แล้วไป
อะไรนะ
เราทำใน19เลยนี่แหละพี่แล้วเราไปแปลงลง22เอา
ไม่เรา
ง่าย
เอาไปแปลง ไม่ใช่คือแบบถ้าพี่แปลงเป็นอยู่แต่ว่าเสียงไม่เข้าอ่ะ เกมนึกออกใช่ไหม
มันคือรถไฟฟ้าพี่ต้องจินตนาการนะพี่โอ้เลยดาว
โอ้โห
เต็มแล้วพี่เต็มแล้วแต่แม่เต็มแล้ว
น้องเกมบอกว่าให้เราใช้จินตนาการเอาครับทุกคนดู
ก็ดูอะพี่รถลากวัวของผมอะของไอ้อะไรนะ
เอ๊
ของไอ้การอะเสียงไม่มีเนี่ย
เออ เกม
รถไฟฟ้า
คิดในใจเอาใช่ไหมคิดในใจว่ามันมีเสียงเอาแบบจินตนาการในใจเอาอะคิดในใจเอาว่าเอ้ยมันมีเสียงอะไรเงี้ย
ใช่ครับมันคือรถ พี่
แม่
เคยเห็นหรือว่าไอ้รถไฟฟ้าสามล้อพี่แถวบ้านพี่เขาใช้ไหมพี่
มีอยู่ไม่มีเสียงเลย
อะไรพี่
รถสิบล้อวิ่งผ่านทีนี่คือแบบแทบจะดูดอะ
ไม่พี่ อันนี้ไม่ใช่อะไรพี่อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกมเลยนะพี่อันนี้คือ
<laughs> เออ
มันมีพี่คนหนึ่งเขาเป็นแขนเขาลีบข้างหนึ่งแล้วเขาขับรถไฟฟ้านะพี่ พี่รู้ป่ะ
อ่า
บิดกลับไม่ให้หมาตามทันนะพี่
<laughs>
เฮ้ยตอนโค้งอะล้อหลังยกไปล้อเลยพี่แล้วเขาก็โชว์สเต็ปเลยพี่ขนาดแขนลีบอะ
เชี่ยเลย เออ
ดูดิโคตรเทพเลย
เป็นช่วงนาทีที่ตื่นเต้นที่สุดในโลกอะตอนนั้นอะตอนที่หมาไล่อะ
ไอ้พี่ โอ้โหพี่เขาขับแบบว่าไม่เกรงใจเลยนะพี่แบบว่าขับ จากรถไฟฟ้าที่เขาบอกว่าจะเสียงเงียบใช่ไหมพี่อันนี้เสียงปี๊ด
<laughs>
เสียงมอเตอร์โคตรดังนะพี่ใช่พี่
วี่เลยอะใช่ไหม โอ
บิดจนเสียงม้อเตอร์โคตรดังอ่ะ พี่คิดดูดิ ว่าเขาสุดขนาดไหนอ่ะโอ้โห
เต็มยังครับเต็มยังครับ
อีกสองอีกบุ้งกี่หนึ่งพี่
เย้อีกเมื่อกี้นึงเหรอ
อ่า เขาขับแบบว่าโอ้ถ้าพี่มาเห็นแบบว่าโอ้โหพี่แบบว่าตะลึงอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าคนธรรมดาขับพี่สามล้อเดิมทีถ้ามันเข้าโค้งเร็วมันคว่ำใช่ไหมพี่มันไม่เหมือนสามล้อแต่เขาอะเล่นเข้าโค้งมาปื๊ดแล้วโอ้โหยกล้อหลังโชว์ล้อหนึ่งอะพี่โคตรเฟี้ยวเลยพี่เอาเต็มแล้วพี่
อ่า เต็ม โอเคเรียบร้อยไปดับเครื่อง
เขาโคตรเฟี้ยวเลยนะพี่ไอดอลเลยอะผม
ไปครับผม
บอกว่าเขาไอ
let's go ครับ let's go เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคมา
ดอลเลย
let's go ครับวัยรุ่น เดี๋ยวแต่สามชาติหน่อยเราเป็นไง
เสียงดังมาก
โอ้โหกว่าจะจบบทหนึ่งนะครับตัวโอ้โห โคตรยาวนะครับผมแล้วแต่สามชามีหวอแทรกด้วยครับโคตรเท่
มีบอลเขากดด้วยนะพี่
ใช่แล้ว มาครับตามมาเลย ตามมาเลยเดี๋ยวจะพาออกไปสู่โลกภายนอกจะพาออกไปผจญภัย
พี่ไม่ผจญภัยทุกคน
<coughs> แปลกใจอย่างหนึ่งอ่ะ พี่อ่ะเวลาอัดคลิปอ่ะคอแห้ง
เราน่าจะพูดเยอะไปมั้งผมว่า
ใช่เราขี้โม้เกินอ่ะ ขี้โม้จัดอ่ะ
วงการขี้โม้ต้องสั่นสะเทือนนะพี่
<laughs> ใช่ครับจริงๆแล้วพวกผมเป็นคนขี้โม้มากเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขี้โม้ให้วันให้ฟังสักวันหนึ่งนะ เดี๋ยวพวกผมจะขี้โม้ให้ฟังสักวันหนึ่งนะ
พี่บอกว่าวันนี้เย็นนี้เตรียมเรียกผมว่าเสียได้เลยครับ
ใช่เลยครับผม
<laughs> นั่นแหละเขาขี้โม้อยู่ครับทุกคน ถ้าพี่มา
เตรียมตัวเรียกหลายงวดแล้วนะ
ถ้า
ไม่ได้เรียกสักที
คนที่ไม่รู้อ่ะ ว่าพี่ไม้ไปทางไหนอะพี่
นี่ตามพี่มาพี่จะพาออกไปผจญภัย
ถ้า แป๊บนึงพี่รอผมก่อนผมขับเร็วไม่ได้พี่เวลาเข้าโค้งแล้วผมจะคว่ำ
เอ้ย
ถ้าคนไม่รู้อ่ะเรามาคุยกับพี่ไม้อ่ะแล้วพี่ไม้พูดว่าเย็นนี้เตรียมเรียกผมว่าเสียได้เลยอะนั่นแหละครับ
ไม่แรง
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่อะ
ฮะ
หวยจ้องจะเล่นคุณอยู่อะ <laughs>
<laughs> เออ หัวจ้างจะเล่นคุณอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดโค้งหลุดโค้งแหม
คว่ำนะพี่ตัวหกล้อคว่ำง่ายมากเลยนะพี่
เฮ้ยไม่คว่ำรถพี่แรงรถพี่นี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ขนาดผมตัวลูก
สั่งทำจากญี่ปุ่น
ขนาดตัวลูกผมไม่ได้ใส่อะไรเมื่อกี้คือยังจะคว่ำนะพี่
ยิดเข้ตัวลูกเกมแก้ผ้าดิไม่ได้ใส่อะไรเลย
ของผมไม่พี่ตอนรถผมสั้นตอนรถผมตัวเล็กกว่าตัวแม่
เออ
ตัวลูก
เออเกม เออ
ที่เปิดไฟเลี้ยวขวาทิ้งไว้อะไรพี่
ใช่ไหม
ปิดไว้ละพี่ปิดไว้ละ
เบรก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 
พี่ไม่ฟัง
ผมพาน้องเกมออกมาผจญภัย
แหลกมากเลยนะพี่ ตอนนี้ผมแหลกมากเลย ทั้ง OBS ทั้งตัวเกม
อันนี้เราเอาไปส่งลูกค้า
เอาพี่ ลูกผมติดแป๊บนึงนะลูกผมติดล้อผมลืม
อ้าว ติดล้อเงินติดล้อ
โอ้
เกี่ยวอะไรกันวะ
แป๊บนึงนะพี่ ไอ้อะไรนะ
<laughs> เกี่ยวอะไรกันนี่นี่เกมมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
แป๊บนึงพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นผมติด
โอเค ไหนเกมอยู่ไหนนี่
อยู่ตรงล้อ
พี่ยังไม่เห็นเกมเลยนี่
ตรงโค้งเลยพี่โอ้โหผมติดอะไรไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวพี่เทก่อนแล้วกันนะ
ล้อตัวพ่วงอ๋อมาละออกได้แล้วพี่
เดี๋ยวเราจะถอยไปเทจากฝั่งนู้นมันนะครับเราจะถือไม่ใช่ดิเราจะเหลือที่ไว้ให้น้องเกมเทด้วยนะทุกคนนะ
อ๋อพี่ไม้อยู่ข้างๆเรานี่เองนะทุกคนนะ
เจ๊เคเป็นคนไทยแท้ๆยังพูดภาษาไทยไม่ชัดเลยพี่นี่ ยังพูดแบบว่าลิ้นพันกันอยู่เลยอะ
พี่พี่เคยเป็น พี่เคยไหมพี่ <chuckles> แบบว่าเป็นคนไทยแต่สอบตกภาษาไทยพี่
ฮะ เอ้พี่นี่ของจริงอะตกอะคณิตไทยอะตกแน่นอนอะ
เทตรงไหนนะพี่
พูดภาษาไทยกำหมัด ตามพี่มาเลย เดี๋ยวพี่ถอยไปเทก่อนเดี๋ยวเกมรอก่อนเดี๋ยวพี่จะเหลือที่ไว้ให้เกมเท พี่จะถอยไปเทจากฝั่งนู้นมาไง เฮ้ทุกคน
เท ตรงลานท่อนี่เหรอพี่
ใช่ใช่เขาจะทำอันนี้ไงเขาจะทำฟุตบาทตรงนี้ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถพี่ตกรถพี่ตกอุ้ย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 
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้หกล้อขึ้นได้อยู่แล้วธรรมดา
โอ้ย อันนี้เขาจะทำฟุตบาทเลยเขาจะทำฟุตบาทเขาก็เลยแบบสั่งดินไง ขุดท่อระบายน้ำเอ้ยท่อระบายน้ำตอนนี้เราต้องมาขุดหรือเปล่านี่
อันนี้ไอก็ไม่รู้
<laughs> แล้วแต่คิวงานใช่ไหม โอเคดำเลยทีนี้ เอาน้องเกมจะมุดท่อแล้วครับท่านผู้ชม น้องเกมจะมุดท่อแล้วว่ะ
อยากลอง ผมเป็นคนแบบว่าเอาพี่ดินไม่ขึ้นกองกันอ่ะ
โอเคโอเค
ดินมันจมอยู่ข้างล่างเลย
โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวพี่ไปปลดลูกทิ้งไว้ก่อน
กดที่ถนนเลยก็ได้พี่
เฮ้ยตัวนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นหลุม พี่ข้ามไปไม่ได้ นี่
พี่ไม้ก็สามช่าอย่างเดียวเลยทุกคน
สุดยอด very good ดำเลยนี่เทกองกันไว้ตรงนี้ครับทุกคนนะนี่ฮะ บูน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  บูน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  เทกองไว้ครับทุกคนเทกองไว้ฮะ เทเป็นกองเดียวไว้ครับ โอเคมาเกมถอยมาเลย
พี่แป๊บหนึ่งนะลูกมันพับ
มาเลยมาเลยถอยมาเลยโอ้ยโอ้ยไปเหยียบโอ้โหไปเหยียบไอ้สามเหลี่ยมลูกเฉยเลยว่ะ FRR 210หน้ารอ เกมเทได้ไหม
กำลังเทเลยพี่
โอเค
อ่า
สวย
เริ่มปลดลูกก่อนพี่
เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวไม่พ้นเฮ้ย
พี่ไม้เลี้ยวไม่พ้นแล้วทุกคน
เอาอันนี้โอ้โหข้ามทางมาอะไรไม่ดูรถเลย
อ้าว
อ้าวอ้าวชิบหายแล้วอ้าว
อ้าวพี่ผมลง
ลากรถไหม
รถไม่ได้เลยด้วยพี่ตอนนี้แป๊บนึงนะ จบนี่ผมมีวิธีนี่เราต้องเดินหน้า
<laughs> ขึ้นได้เฉย
มันไต่ดินขึ้น
ขึ้นได้เฉยขึ้นได้เฉยมีเพลงไหมวะคันนี้ ไม่มีเพลงนี่หว่า นะครับคุณนายเกม โหมีท่อเอ้ยอ๋ออันนี้เป็นท่อระบายน้ำนี่หว่าลืมไป อ่ะเทเลยครับเทเลยครับ สวย เรียบร้อยโอ้โหแน่นอนจัดนะฮะ แม่ ทีมเวิร์คครับทีมเวิร์คครับทุกคนทีมเวิร์คครับ
มา เอาละครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับที่อยู่เกนครับอาจบจบโอ้โห